ความรักของพ่อแม่นะครับคือสิ่งเดียวที่เราสามารถพูดได้เต็มปากว่าคือรักแท้นะครับ แม้ว่ามีพ่อแม่นะครับมากมายในโลก ทุกวันนี้นะครับนะอาจจะเป็นพ่อแม่นะครับที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับแต่เราสามารถบอกได้ว่าความรักของพ่อแม่นั่นแหละคือรักแท้ คุณพ่อมูลนะครับดร.ซันเมงมูลนะครับท่านให้คำนิยามของความรักแท้หรือความรักที่แท้จริงไว้น่าฟังมากนะครับจริงๆเวลาผมบรรยายให้กับคนหนุ่มสาวเนี่ยผมจะถามเขาก่อนว่ารู้ไหมความรักที่แท้จริงเป็นยังไงนะครับเขาก็จะอธิบายไปตามประสบการณ์ตามวัยแบบวัยรุ่นวัยคนหนุ่มสาวนะครับ แต่คุณพ่อมูลท่านอธิบายไว้แบบนี้ครับท่านบอกว่าความรักที่แท้จริง คือการให้ให้แล้วก็ลืมไม่ได้ให้พ่อแม่เนี่ยจะให้แล้วก็ลืมนะครับให้แล้วก็ไม่ได้จดจำให้แล้วก็ลืมนะครับเราเป็นพ่อแม่เราจะรู้นะครับ เวลาเราให้ลูกเนี่ยเราจำไม่ได้หรอกว่าให้อะไรไปบ้างนะครับ จำไม่ได้ว่าให้ไปแล้วเท่าไหร่ จำไม่ได้ว่าหมดไปแล้วเท่าไหร่นะครับแต่ให้คนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ลูกเนี่ยมันจะจำได้นะครับให้เงินนะครับให้เงินลูกให้ไปเท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะครับไม่ได้จดไว้พ่อแม่บางคนก็จดนะ จดทำบัญชีเพื่อจะรู้เรื่องเพื่อที่จะ จดในแง่ของการทำบัญชีแต่ไม่ได้จดในลักษณะของการจดจำนะครับ แต่ให้คนอื่นเนี่ยจำดีมากนะครับคนที่ไม่ใช่ลูกนะ นี่แหละครับคือหัวใจของพ่อแม่นะครับ ให้ลูกแล้วก็ให้ทุกวันนะครับให้ไม่เคยหยุดนะครับ ให้แล้วก็ลืมให้ด้วยความปิตินะครับนี่คือหัวใจความรักของพ่อแม่คุณพ่อมูลท่านจึงบอกว่าความรักของพ่อแม่เนี่ยอยู่เหนือเหตุผล เหนือความเข้าใจนะครับเหนือความตั้งใจ นะครับท่านทำภาพแบบนี้ให้เราดูครับว่าคือคนเราเนี่ยนะครับมีร่างกายมีจิตใจแต่จิตใจเนี่ยนะครับจิตใจของคนเราเนี่ยมีส่วนประกอบอยู่3อย่างนะครับก็คือมีส่วนที่เป็นความรู้สึกหรืออารมณ์ อันที่2คือส่วนที่เป็นความเข้าใจหรือปัญญาอันที่3คือส่วนที่เป็นความตั้งใจหรือเรียกว่าเจตจำนงนะครับ ท่านบอกว่าความรักของพ่อแม่เนี่ยมันอยู่เหนืออารมณ์นะครับ อยู่เหนือความรู้สึกมันไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกนะครับ ไม่ใช่เรื่องของความเข้าใจนะครับไม่ใช่ตั้งใจอยู่เหนือความรู้สึกก็หมายความว่านะครับ อยู่เหนืออารมณ์ก็หมายความว่า ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ พ่อแม่ตีลูกนะครับ ผมเชื่อว่า เราเกือบทุกคนน่าจะเคยโดนพ่อแม่ตีนะครับผมนี่โดนแม่ในตีประจำเลยตอนเด็กนะครับ แต่เวลาแม่ตีถึงแม้ว่าแม่จะโมโหเนี่ย แม่ก็รักถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยนั่นหมายว่าความรักของแม่เนี่ยมันอยู่เหนือความรู้สึกมันไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกนะครับไม่ใช่เรื่องของความเกลียดความโกรธนะครับ แต่ว่ามันเป็นตีมาจากความรักนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่บอกว่าอยู่เหนือความเข้าใจนั่นน่ะอยู่เหนือสติปัญญาเหนือความเข้าใจเหนือเหตุผลนั้นก็หมายความว่า ความรักของพ่อแม่เนี่ยนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าสติปัญญาความเข้าใจนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับแม่ที่มีการศึกษาสูงกับแม่ที่การศึกษาเพียงแค่จบประถมจบป.4 จบป.6 อย่างเงี้ยนะครับถามว่าใครมีความรักลูกมากกว่ากันครับมันบอกไม่ได้ครับว่าคนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทนะครับเป็นแม่ที่จบปริญญาเอกจะรักลูกมากกว่าความรักไม่อยู่ที่ความรู้ไม่ได้อยู่ที่สติปัญญานะครับความรักเป็นสิ่งที่อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นนะครับแล้ว ก็บอกว่าที่อยู่เหนือรักลูกเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจนะครับเราไม่ต้องพยายาม บางครั้งเวลารักคนอื่นเนี่ย เวลาจะรักใครเนี่ยบางครั้งเราต้องพยายามมากเลย เราต้องฝืนมากเลยเพื่อจะพยายามรักคนนั้นให้ได้แต่รักลูกเนี่ยมันไม่ต้องฝืนเลยลูกเกิดมาเราก็รักทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยความรักอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น นะครับดังนั้นเนี่ยคุณพ่อมูลท่านจะบอกว่าความรักของพ่อแม่เนี่ยมันออกมาจากสิ่งที่เรียกว่าหัวใจนะครับเป็นเหมือนน้ำพุนะครับที่ออกมาจากส่วนลึกของหัวใจนะครับดังนั้นยิ่งขุดลึกลงไปเท่าไหร่มันก็จะน้ำมันก็จะพุ่งขึ้นมามากเท่านั้นท่านอธิบายได้เห็นภาพมากครับว่าเหมือนเราขุดน้ำเจาะน้ำอ่ะเจาะน้ำบาดาลยิ่งเจาะลึกลงไปเท่าไหร่น้ำมันก็จะยิ่งขึ้นมามากเท่านั้นความรักของพ่อแม่เป็นแบบนั้น เรื่องราวความรักของพ่อแม่นะครับบรรยายยังไงก็ไม่จบไม่สิ้นเหมือนโบราณว่านะครับเอาโลกมาทำปากกานะครับเอานภามาแทนกระดาษน้ำหมดมหาสมุทรนะครับก็อาจเขียนอธิบายไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมครับนะเรื่องราวถูกบันทึกไว้เราเห็นเรื่องราวเหล่านี้ในประวัติศาสตร์โลกเรามากมายนะครับหลายท่านอาจจะรู้จัก <coughs> อนุสาวรีย์ เทพีสันติภาพใช่ไหมครับอนุเทวีสันติภาพเป็นของขวัญที่ฝรั่งเศสมอบให้กับอเมริกานะครับในโอกาส ที่ได้รับเอกราชนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของอเมริกาประเด็นสำคัญที่ผมอยากเล่าคืออะไรครับ เฟเดริก บาโทดีเป็นสถาปนิกนะครับที่ เป็นผู้ที่ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างเทพีสันติภาพนี้นะครับ เขาคิดว่านะเขาจะการจะสร้างอนุสาวรีย์ที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะต้องให้สวยงามแล้วก็ดูสง่างามนะครับดังนั้นเนี่ยการจะทำให้อนุสาวรีย์เนี่ยมันออกมาสง่างามได้เนี่ยมันก็จะต้องมี มันก็จะต้องมีต้นแบบมันจะต้องมีแบบนะครับดังนั้นเนี่ยแบบที่เขาเอามาเพื่อที่จะใช้เป็นแบบในการสร้างอนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคืออะไรครับก็คือแม่ของเขานั่นเองนะครับเขานึกหาว่าเขาจะเอาแบบเนี่ยนะครับที่แสดงออกถึงความรักที่บริสุทธิ์นะครับความรักที่ยิ่งใหญ่ความรักนะครับที่ มากมายเนี่ยนะครับที่มองดูแล้วสามารถรู้สึกถึงความรักนั้นได้เนี่ยเขาจะหาแบบนี้ได้จากไหนท้ายสุดแบบที่เขาได้มาก็คือแม่ของเขาเองนั่นเองนะครับนี่คือเบื้องหลังการสร้างอนุสาวรีย์ที่เป็นสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ของอเมริกานั่นเองนะครับ มีเรื่องราวหนึ่งที่ผมประทับใจมากนะครับก็คือ ที่ประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นประเทศหนาวในช่วงฤดูหนาวนะครับมีแม่คนหนึ่ง จำเป็นต้องเดินทางออกจากบ้านในเวลาค่ำนะครับเพื่อจะเดินทางไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็อุ้มลูกน้อยนะครับลูกชายตัวเล็กๆเนี่ยนะครับไปด้วยแล้วระหว่างทางเนี่ยก็เกิดพายุหิมะ พายุหิมะหนักมากเลยแม่คนนี้ก็รู้ว่า จะต้อง ไม่รอดแน่นอนนะครับดังนั้นแม่คนนี้ก็เลยตัดสินใจทำอย่างหนึ่งนะครับก็คือถอดเสื้อผ้าเนี่ยออกทุกชิ้นทุกชิ้นทุกชิ้นแล้วก็มาห่อตัวลูกให้ความอบอุ่นกับลูกนะครับเช้ามาเนี่ยคนก็มาเห็นแม่คนนี้ นอนตายอยู่ในกอง หิมะ นะครับ แล้วก็เห็นกอดบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับก็ไปดูพบว่าเป็นห่อผ้านะครับ พอ แกะห่อผ้านั้นออกก็พบว่ามีเด็กชาย ทารกเด็กชายตัว เล็กๆนอนหลับอย่างอบอุ่นอยู่ในห่อผ้านั้นเด็กคนนี้ถูกช่วยชีวิตนะครับแล้วก็เลี้ยงดูให้เติบโตขึ้นมาเขาก็กลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่36ของประเทศอังกฤษในภาพที่ผมเอาให้ดูนะครับคือ เดวิดลอยด์จอร์จนายกรัฐมนตรีคนที่36ของประเทศอังกฤษ นะครับผู้สร้าง คุณูปการที่ยิ่งใหญ่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับดังนั้นถ้าไม่มีแม่ที่เสียสละนะครับก็ไม่มีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้นะครับไม่มีเรื่องราวของ เดวิดลอยด์จอร์จนะครับที่ได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับประเทศอังกฤษนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นนะครับว่าความรักของพ่อแม่เนี่ยนะครับคือสิ่งที่สร้างโลกนี้ ขึ้นมาเหมือนกับเราได้ยินคำพูดคนไทยที่พูดบ่อยๆว่า นะ ถ้าถามว่าใครสร้างโลกใครสร้างโลกนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือสองมือของพ่อแม่นั่นแหละที่สร้างโลกนี้ขึ้นมาดังนั้นเรื่องราวของอนุสาวรีย์เทพีสันติภาพเดวิดลอยจอร์จแล้วก็เรื่องราวมากมายเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นประจักษ์พยานถึงนะครับความรักที่สร้างโลกนี้ขึ้นมามีเรื่องหนึ่งที่ผมรู้ว่ามันเป็นนิทานนะครับแต่ว่า นิทานเนี่ยคือสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนของเรื่องจริงนะครับในชีวิตของแม่ มากมายทีเดียวเรื่องราวก็คือลูกชายคนหนึ่งนะรักภรรยามากนะครับแต่ภรรยาเนี่ยไม่ชอบแม่นะครับบางท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้ใช่ไหมครับแล้วก็บ่นแม่ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็มีวันหนึ่งนะครับ ภรรยาเนี่ยก็ยุยงสามีว่าแม่แก่แล้วดูแลก็ลำบากนะครับสร้างความยุ่งยากให้เอาแม่ไปทิ้งในป่าชายผู้เป็นสามีเนี่ยก็เชื่อฟังคำของเมียท้ายสุดนะครับก็แบกแม่นะครับที่เดินไม่ได้เนี่ยนะครับ หลอกแม่นะครับ ว่าจะพาไปที่ใดที่หนึ่งนะครับแล้วก็พาแม่เข้าไปในป่า แม่รู้นะครับระหว่างที่แม่ถูกแบกไปนั้นเนี่ยแม่ก็หักกิ่งไม้หักกิ่งไม้นะครับหักกิ่งไม้ไปตามทางหักไปหักไปนะครับแอบหัก ไปโดยที่ลูกชายไม่รู้ พอถึงกลางป่าเนี่ยลูกชายก็ปล่อยแม่วางไว้แล้วก็บอกว่านะครับลืมของไว้ที่บ้านเดี๋ยวจะกลับไปเอาแม่อยู่นี่นะทันใดนั้นแม่ก็บอกลูกชายว่านะเราจากบ้านมาไกลมากนะครับแม่กลัวลูกกลับบ้านไม่ถูกให้ลูกเดินไปตามทางนะครับที่แม่หักกิ่งไม้ไว้นะ นี่คือความรักของแม่ผู้ชายคนนี้พอได้ยินนะครับก็สะอึกแล้วก็ไม่สามารถทิ้งแม่ได้ในท้ายสุดก็พาแม่กลับมานั้นความรักของแม่เป็นแบบนี้ครับคือความรักที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่สร้างชีวิตลูกขึ้นมาบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมีแต่เรื่องราวความรักของแม่เหรอนะครับความรักของพ่อก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับหลายท่านเป็นพ่ออยู่ในที่นี้นะครับเรามาดูข่าวนี้แล้วดูว่าเห็นภาพอะไรในข่าวนี้นะครับ ถ้าดูในข่าวเนี่ย เราจะเห็น ผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ ประเทศอินโดนีเซียใช่ไหมครับผมก็ได้ดูข่าวนี้นะครับ แต่ว่าผมสงสัยอย่างหนึ่งในรายละเอียดนี้นะครับซึ่งในข่าวนี้เขาไม่ได้บอกแล้วผู้อ่านข่าวก็ไม่ได้บอกนะครับ ผมสงสัยมากเลยผมพยายามค้นหาข่าวนี้อยู่ถึง2 สัปดาห์ในท้ายสุดเนี่ยสิ่งที่ผมสงสัยเนี่ยนะมันก็เป็นจริงเหมือนที่ผมสงสัย ก็คือว่านะครับ เหตุการณ์เนี่ยนะครับ ผู้ชายที่ช่วยเด็กคนนี้ ในข่าวนี้บอกว่านะครับคนยกย่องว่าเป็นฮีโร่แต่จริงๆแล้วผู้ชายคนนี้คือพ่อของเด็กสองคนนั้นนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้พ่อคนหนึ่งเนี่ยนะครับกระโดดเอาตัวไปแล้วก็ไปคว้าเด็กสองคนนั้นมานะครับเพราะว่าการตัดสินใจแบบนี้สามารถที่จะทำให้เขาเสียชีวิตได้ทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีมันไม่ได้มาจากการที่มามัวคิดตึกตองแต่มันมาจากสัญชาตญาณหรือหัวใจของความเป็นพ่อนะครับที่ยอมสละเสี่ยงชีวิตนะครับเพื่อที่จะช่วยลูกนะครับนี่คือหัวใจของความเป็นพ่อแม่แน่นอนครับนะครับในสังคมเราทุกวันนี้อาจจะมีนะพ่อแม่หลายคนนะครับที่สามารถทิ้งลูกได้นะครับที่สามารถทำร้ายลูกได้นะครับแต่เมื่อเราดูความรักของพ่อแม่นะครับที่บริสุทธิ์นั้นน่ะก็คือความรักแบบนี้ที่เราสามารถบอกได้ว่าเป็นความรักที่แท้จริงนะครับ